สวัสดีบ้า GD Game Delivery Present
สงสัยเราจะไปได้แค่นี้ค่ะ พูดมากอยู่ <laughs> มัวแต่พูดนะคะ โอ้ย โอเคนั่นก็ พกไปแค่นี้แหละ ยกตอนนี้ไปได้ไหม ขึ้นเรือไปเลยเราจะกลับบ้านกันนะคะ โอเค ได้อยู่นะ ไปแล้วนะ ไปทั้งอย่างนี้เลยนะ ช่วยด้วย รู้สึกจะหนักไปนะ ไม่ไปก็ไม่ไปลาก่อนนะ ขอโทษด้วยที่ฉันพาเธอไปไม่ได้ มันได้ไหมเนี่ย ลากแพลงน้ำมาแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่ ขึ้นมา หินมันหนักไปเหรอ เอาแล้วไง เออ ได้ คราวหน้าฉันจะ เฮ้ยลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาละค่ะ ไปได้ค่ะ ไปได้ เฮ้ยมันหนักหินเหรอ แล้วเราเอานี่ไปด้วยดิ เดี๋ยว ยกก่อนยกอึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยว โอเค <laughs> ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ลาก่อนนะ ต้นมะพร้าวน้อย ขอโทษที่ฉันพาเธอไปไม่ได้ อุ้ย หิวหิวหิว กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยว สติ๊กจ้ะ มานี่ก่อน เออ สติ๊ก นอนนอนไปนอนนอน นอนไปนะเนี่ย นอนนอนนอน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นเด็กดี เด็กดี อย่าไปกองอะไรแบบเมื่อกี้นะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อย่าซ้อนกัน อย่าซ้อน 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 เออ แพ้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 นั่นแหละ ดีค่ะ ดีดีดี กลับบ้านกัน ไปทั้งอย่างเงี้ยแหละ มันได้แค่นี้เหรอ ถ้าได้แค่นี้วันหลังเอาแพมาดีกว่านะคะ เร็วกว่าด้วย คิดไม่รู้มันจะมี กฎของอย่าตกน้ำ อย่าตกน้ำ เอ้ย มันจะจมอ่ะ เธอเมื่อกี้รอบแรกยังได้อยู่เลยเดี๋ยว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  ให้ก่อนมันนี่ก่อน ไม้แค่4 อันจะจมอะไรเล่ามันนี่ กลับมากลับบอกขึ้นบอกก่อนขึ้นบอกก่อน มาเรามาคุยกันก่อนเรามาคุยกัน เอาค่ะไม่น่าเลยค่ะเมื่อกี้ไม่น่าเลยนะ เมื่อกี้ไม่น่าเอาไอ้ต้นไม้นั้นขึ้นมาเลยนะคะโอเคเรามาจัดที่จัดทางให้เรียบร้อยก่อนนะ โอเค ไปได้ไหม เอานะไปนะ เดี๋ยว เมื่อกี้รู้สึกว่ากิ๊บตกเรือ เนี่ยแปลกๆเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเอาไงเนี่ย เอาไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเรือฉัน ไม่เกิดอะไรขึ้นกับเรือหยุดนะหยุดนะ หยุดนะหยุดนะอย่านะอย่าเป็นอย่างที่คิดนะ เฮ้ยลากไม่ได้ด้วยอะไรอะอย่า ไม่เดินทะลุได้เฉยเลยอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเอ้ยลากได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว มานี่ขึ้นบกก่อน โอเค โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้ย ฉันละเสียว เฮ้ย ฉันจะเอาพวกนี้ไปด้วยอ่ะ ขอร้องไปเถอะได้เถอะนะ ขอร้องเลยนะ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  ได้นะได้นะได้นะ อย่า มันจะตกน้ำค่ะ ไหวปะวะ ไป ได้ไม่ได้ไม่รู้ละออกทะเลแล้วนะ ไปนะ อยู่กับเรานะ อยู่กับเรานะไม้จ๋า ไปนะเราจะพาเธอไป เราจะกลับบ้านกันทั้งหมดนี้แหละ ไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งไม้สองไม้สามนะไม้หนึ่งไม้สองไม้สามเราตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วนะ โอเคไม้หนึ่งน้องไม้หนึ่งก่อไว้นะจ๊ะน้องไม้สองด้วยนะน้องไม้สามก็ไม่ต้องกลัวนะถ้ามีฉลามมาแล้วก็จะโยนพวกแกลงไปนะ น้องไม้หนึ่งไม้สองไม้สาม ไป โยนลงไปเสร็จแล้วก็เราก็บอกว่าเจ้าฉลามน้อยจงไปคาบมา แล้วมันก็บอกแล้วมันก็จะด่าเรากลับมาบอกว่ากูไม่ใช่หมา อีดวกอะไรอย่างงี้เอ้ยทำไมตรงนี้น้ำมันแปลกๆอ่ะ ไปเขาหน้าเราไม่เอาเรือยาวนั้นช้าก็ช้าแถมแบกของเพิ่มก็ไม่ได้ อะไรอะไก่แค่หินสี่ก้อนสับสักสี่ก้อนแค่เนี้ยอะไรวะ เรือจมเลยเหรอ แบกของไม่ได้ ตอนแรกคิดนึกว่ามันจะลอยแบบอมตะนิรันดร์กาลอะไรอย่างนี้เลยนะ ปรากฏว่าไม่ได้ ใช่สิ ลอยก็ลอยไม่ได้ แย่ค่ะแย่ ยังอยู่ใช่ไหม <laughs> เป็นห่วงไม้ แบบหันไม่ทีอ้าว ไม้หนึ่งทำไมเธอกระโดดลงไปอย่างนั้นล่ะจ๊ะ มีฉลามด้วยนะคะโอเคเรารีบพายดีกว่า จริงๆถามว่าอยากเห็นปลาหมึกยักษ์ในทะเลไหมก็อยากนะแต่มันมีจริงๆหรือเปล่าหรือมันจะเป็นแบบ อะไรนะเรียกอะไรนะ เอ้ย ปลาวาฬ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ เมื่อกี้เห็นมันที่กิ๊บเห็นใช่ไหมคะ อุ้ยเห็นอยู่แวบเดียวอะ เฮ้ยแต่กิ๊บกลัวเรือจมอะเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหวานจริงๆด้วยปลาวาฬ ฉลามด้วย เดี๋ยว อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ วาน มีวานด้วยอู้วานอะไรวะ แล้วก็หลามขาวมาค่ะ แต่ตอนนี้กิ๊บไม่สนใจหลามขาวกิ๊บสนใจปลาวาฬมากว่ะ ไปอีวานไอ้หลามขาวไปแน่มันดันเรือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมากตอนนี้ยังมีโลมาไหม อย่ามายุ่งกับฉันไอ้หลาม อุ้ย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 เท่เท่ อุ้ยหาเหลือหนึ่งแล้วค่ะ อุ้ยสวยมาก โอ้ปลาวาฬปลาวาฬ เฮ้ยมันมีปลาวาฬจริงๆด้วยอย่างเงี้ยแล้ว งี้ แล้วทำไมปลาวาฬมันเข้ามา เดี๋ยวอุ้ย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 โดนล้อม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 ปลาวาฬมันไม่กินเราใช่ไหม เฮ้ยปลาวาฬอ่ะอุ้ย ดีใจ วาน เอากลับบ้านอีหลามแกจะไปอยู่อะไรกับฉันนะไป ไป เอ้ยอย่าชนเรืออย่าชนเรือฉัน โอ้ยปลาวาฬนะเธอ อ้าวเฮ้ยไม้ตก ไม้หนึ่งกับไม้สองตกไปตอนไหนไม่รู้นะคะ วานอะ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  วานอะวานอะ มีวานด้วยอะเฮ้ยฝนตกไม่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  เฮ้ยอะไรแดงๆ อะไรแดงๆที่ยูริมัน น้ำตื้นเหรอ เมื่อกี้มันเห็นหินอะไรแดงๆนะคะ นี่ใช่เกาะที่เราอยู่หรือเปล่า ใช่ดิเออทำไมไม่เห็นบ้านอะ ปลาวาฬไปไหนแล้ววะ ฝนตกเฉยเลยนะคะกิ๊บโคตรเกลียดตอนฝนตกในทะเลอะเหลือแค่ เราแลกไม้สองไม้ไปกับปลาวาฬแล้วก็ปลาฉลามนะคะ จริงๆฉลามกับวาฬนี่มันไม่ใช่ปลานะเป็น เอ๊ะหรือฉลามมันเป็นปลานะแต่โลมา เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเอ๊ะ ใช่เปล่าวะ <laughs> ช่างเถอะช่างเถอะโอเคโอเค โอ้ยหิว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 ค่ะ เดี๋ยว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  โอ้ยวานอ่ะ เจ๋งอะเท่อะชอบอะเธอ ไหนดูหน่อยสิ เอ้า ยังหิวอยู่เลยค่ะ มะพร้าวมะพร้าวลองกินมะพร้าวดีกว่า coconut เอ้ย เออ coconut ถูกแล้วนี่หว่า อ่ะ ปอกอ้าว อ้าวอ๋อ พวกนี้คือปอกอยู่แล้วนี่นะ โอเค เยี่ยม มากินน้ำขวดน้ำหน่อย โอเค แม่เจ้า ตื่นเต้นอ่ะ โอ้มีชื่อมี แสดงไอ้ปลาหมึกยักษ์นี่มีจริงๆปะเนี่ยหรือน้องเขาอำอ่ะ อยากรู้มากเลยนะ ใครก็ได้ไปเล่นแล้วมาบอกที คือไม่อยากเสี่ยงนะไม่อยากตาย <laughs> ใช้ประโยชน์อ้าวตรงนี้มีลูกมะพร้าวนี่นะ โอเค เราจะปอกไว้เลยดีไหม เดี๋ยวขอค้าไปเลยก่อนแล้วกันนะ คาบขวานก่อนแล้วกันนะคะ เชือกหนึ่งไม้หนึ่งอันนี้ได้ขวานมาหนึ่งอัน แอดมานี่มา ค้อนมา เดี๋ยวทำ ว่าแต่แพเราไปไหนคะเนี่ย อ๋อนี่ไงแพ โอเคโอเค เอ้ยแล้ว ถ้าเราออกทะเลไปเจอปลา ไปเจอวาฬแล้ว เราเป็นแพอันเล็กๆอย่างนี้แล้ว โอ้โห โอ้ my god ตายอะตายตายแน่ โอ้แม่งวาฬอะเท่อะ อุ้ยกดผิดเดี๋ยวนะโอเค เลือกกำแพงอยู่ไหน อ้าวกำแพงไม่ได้เหรอ อันนี้คืออะไร บันไดใช่ไหม อันนี้ สติ๊ก8เหรอ อ๋อ ขอดูในบ้านเราก่อนนะคะ คืออยากทำไอ้นี่ไงแต่มันขาดไอ้นี่ใช่ไหม ขาดใบ นี่ใช่ปะคะ ไม่พอเหรอ เอาแล้วไงคะไม่พออ่ะ อ้าวก็ได้นี่นะอ้าวได้ โอเคมาต่อกันเลยนะคะเมื่อกี้แมวหลุดนะคะแม่เลยเข้ามาโวยวายนะโอเค มาติดไว้อย่างนี้นะคะ ปิดแล้วก็ ต้องใช้ไม้ใบไม้2อันใช่ไหมถึงจะได้กำแพง1กำแพงนะคะ คลิปขอทำ เพิ่มอีกนิดนึงนะ โอเคได้อยู่นะคะ เอ๊ะบ้านเราต้องหลังใหญ่ๆหน่อยสิเป็นกระต๊อบเล็กๆได้ยังไงอ่ะ โหหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงเลยเหรอ แล้วจะไหวไหมล่ะ นี่ นะ โอ้โห my god ใช้ได้อยู่ <laughs> ทำไงดีกิมไม่กล้าล่องแพออกไปแล้วอะ ไม่กล้าล่องแพออกไปเผชิญ โลกกว้างอะ กุ้มอ่ะ มันก็ดีนะเจอวานอ่ะ แต่วานทำอะไรเราอ่ะ คุณวานคุณจะทำอะไรดิฉันหรือคะ เอาเชือกมาใส่เป็นฟืนได้เปล่าอ่ะ ไม่ได้ด้วยอ่ะ เฮ้ย ไม้ไม่มีค่ะ ไม้ตกน้ำแล้วไปงม คุณผู้ชมไปงมให้หน่อย ไงดีว่า นี่ถ้าเราล่าเนื้อวานจะเป็นยังไงคะ กิ๊บก็อยากรู้เหมือนกันนะ แต่จริงๆ วานเป็นสัตว์ ห้ามล่าหรือเปล่า มีแต่เชือกไม่มีต้นไม้อะ มีให้ตัดอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่อยากตัดอ่ะ โอ้ยเอาไงดีอ่ะ เอาไงดีอ่ะ หินเยอะมากนะคะตอนนี้ ณ จุดนี้นะ หินค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรเลย ว่าแต่มัน ต้นมันอยู่ไหน ต้นมันมันมีหลายต้นไม่ใช่เหรอคะ อุ้ย ใครมา Facebook ตึ้งดึง ตึ้งดึง หาก่อนนะ หาก่อน โอ้ย โอเค แล้วจะ เป็นของเตรียมไว้กินนะคะ แย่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  อ๋อ แต่ว่าจริงๆเรามีมะพร้าวอยู่นี่ น่าจะได้อยู่เนาะ ไม่เอาต้น อันนี้ไม่เอา โอ้ย มีต้นมันอยู่ตรงนี้ เห็นมีน้องบอกว่ากินมันเยอะเกินไปมันไม่ดีด้วยนะคะเนี่ย ไอ้ทิ้งของว้าย เดี๋ยวหยิบเก็บมา เอาวางไว้นี่ก่อน หินก็ วางไว้บนบ้านก่อนแล้วกันนะ หินวางไว้บนบ้านก่อน คงไม่หายใช่ไหม โอ้ยแย่ค่ะ กลุ้มอกกลุ้มใจ เอาไงดีวะ เมื่อกี้เราเหยียบอะไรอะ ทำไมดังก๊อกอะ เดี๋ยวนะ อะไรดังกล็อกค่ะ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนกิ๊บได้ยินใช่ไหมดังกล็อกอะ เสียงอะไร โอเคเรามา ช่วงเวลานี้เราก็ มาปอกมะพร้าว เป็นอาหาร เนี่ยอะไรดังก๊อกเดี๋ยวนะ อะไรดังก๊อกอะ จะว่า เป็นเพราะกิ๊บ เหยียบ อะไรอะ เนี่ยก็ไม่ใช่นี่นะไม่ใช่เสียงเนี้ย <laughs> เสียงอะไรหรือ มันก็เป็นเสียงกระท้อเนี่ยว่าไปอย่าง แต่เสียงเมื่อกี้มันไม่ใช่นะคิดว่า โอเคปอกไว้4 อันแล้วนะคะ มืด <laughs> มืดมากเลยนะคะณจุดนี้นะ ค่อนข้างจะ มืดพอสมควรเลยนะคะ โอเคเราปอกได้เยอะอยู่ สามารถหยิบดื่มกินได้เลยนะคะ อีพวกนี้มันปู ที่เราไอ้นี่มาป่ะเนี่ย แต่ว่ามันต้องมีไฟก่อนซึ่งตอนนี้เราไม่มีไม้เป็นเชื้อเพลิงนะเรามัวแต่จะสร้างบ้านไง ไงดีวะ วางเก็บไว้นี่ก่อน ล่องแพออกไปเหรอ กลัว ไม่ใช่เลยหรอกกลัววาฬอะ กลัววาฬมาจมแพเราอะ <laughs> คือจะเซฟไว้แล้วกันดีกว่ากันเหนียวกันเหนียว โอเคนอนก่อนนะคะนอน แค่ไม่กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันนะคะ โอเคเป็นเช้าวันใหม่ที่แสนจะสดใสและมีเนื้อฉลามอยู่ กองอยู่นะ น้ำจะหมด ดื่มได้ไหม ตอนนี้ อ้าวดื่มไม่ได้แล้วนะคะก็ให้วางทิ้งเอาไว้นะเดี๋ยวมันก็จะลองน้ำฝนด้วยตัวของมันเองนะปูเต็มเบย อึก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  โอเค ดื่มได้ทีเดียวเท่านั้น <laughs> เล่นเกมนี้ก็อยากกินน้ำมะพร้าวนะน้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าวอะไรเงี้ย ท้อท้อท้อ ท้อ ท้อท้อท้อ ท้อโอเค แมวตอนนี้กำลังร้องอย่าง <sighs> ฝนตกเลย ชิงหน้าอดสูซะนี่กันเลย ต้นมันขึ้นอีกแล้วค่ะ มันช่างมันซะเหลือเกิน โอเค เราน้ำเต็มอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกิน เดี๋ยวนะ ขอลองกระท้อลูกนี้ลูกกระจิ้วเดียว เอ้ากระท้อเสร็จปุ๊บลูกใหญ่กว่าเดิม นี่เราปอกเปลือกจริงเหรอ โอเคได้แล้วนะคะ มานี่ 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 เนี่ยเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย กระท้อมานี่ มานี่ ทะเลตอนกลางคืนช่างน่ากลัวสินี่ไกลนะคะ โอเค คือบางทีบางคลิปกิ๊บไม่ได้โมชิโมชิหวัดดีใช่ไหมคะตอนเปิดคลิปเนี่ย เป็นเพราะว่า คำนวณพลาดนะคะ ไม่แน่ใจว่า คือบางทีเล่นเพลินไง แบบเนี้ยแล้วก็แบบอาจจะตัดเป็น part เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเริ่มคลิปมาไม่ได้สวัสดีนะคะ ก็ต้องขออภัย ด้วยจริงๆเนาะแล้วก็ยิ่ง Minecraft เนี่ย Minecraft บางทีพี่แอบอัดนะ ไม่ได้บอกคนอื่นนะคะ แอบถ่ายลับๆนะคะ ก็เลยไม่ได้หวัดดีนะ มีน้องทักว่าพี่กิ๊ฟทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสวัสดีเลย ก็ออม <laughs> นั่นแหละตามที่พี่ว่านะ โอเค เอานี่ไว้มันหน่อยเอานี่ไว้มันหน่อย มันหน่อยมันหน่อย โอเค เดี๋ยวกิ๊บขอไปเช็คก่อนนะคะว่า ได้เท่าไหร่ละกี่นาทีละนี่กิ๊บว่านานอะ กิ๊บคนเล่นและเล่นเพลินนะคะ ไม่ค่อยได้ดูเวลาด้วยแหละ นะ อีกอย่าง มันต้องรวมกับที่กิ๊บถ่ายก่อนที่กิ๊บจะไปรับโทรศัพท์แล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ เดี๋ยว
ずっとあの場所で待ってるから、空っぽの世界の中、全て壊れちゃってもねえねえ。